สวัสดีครับ
เอาถึงแล้ว แล้วเรียนไม่ได้นะครับโดดเล่นเลยเอา ไปไหน เล่นนี่เลย
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยป้าไม่ธรรมดาเว้ย
รีบออกมา รีบออกมารีบออกมา เอาไว้ดักต่อไป ไม่มันจะล้มจะให้มันล้มมันไม่ล้ม
โอ้โหหัวแล้วเนี่ย
รีบไปแล้ว
เดี๋ยวนะ ใช้ได้ไหม นี่ดูหินก้อนนี้นะ ดูหินก้อนนี้เนอะ
คิดว่ารอดเหรอ
โดนหมดเลย
โดนทุกคน เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้กาละคุณต้นคนเอง
อย่าไปบอกข้างหลังนะ
มา โอ้เบอร์บ่ะ คุณแอด
สนุกไหมครับ
สนุกมากครับเสียดายคุณแอดไม่ไปด้วย
ผมเพิ่งตื่นเนี่ย
โอ้โห
หลับไปนานเลย
แหลมมากครับ
เอาลงกันละ คุณเอกเป็นไงฮะเพิ่มความดำขึ้นไหม
ครับดำมากเลยครับพี่ กลายเป็นประเทศไทยแล้วครับ
นี่ ดูนี่ดูนี่
น้ำมา
นี่ดูก้อนหินก้อนนี้นะดูหินก้อนนี้นะ ดักไว้เนอะ จะไปบอกเนอะ ดู
โอ้หนี
โอ้โหสวีทกันจัง
รอดตายมาได้
สุดยอด หมดแล้วยัง เอาเหรอ
เนี่ยเราไปกี่คืนนี่
คืนหนึ่งฮะ หลับแล้วดีขึ้น